สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ได้รับคำถามมาอันหนึ่งเกี่ยวกับการสร้างระบบประเมินแบบ 360 องศา มีคำถามมาว่า เอ๊ะ เราควรจะเอาระบบแบบนี้มาใช้กันในองค์กรเราดีไหมนะครับ ในพอดแคสต์ตอนเก่าๆผมจำได้ว่าเคยคุยในประเด็นนี้ไปนะครับ ว่าในการออกแบบ ระบบประเมินแบบนี้มันหน้าตาเป็นยังไงแบบไหน แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราคุยกันอีกสักรอบหนึ่งก็ได้ เพราะว่าในช่วงนี้ก็มีหลายองค์กรที่พยายามจะหยิบเอาเรื่องของ 360 องศาเนี่ยมาใช้ในการประเมินผลกันเยอะเหมือนกัน จริงๆระบบนี้มันเกิดกันมานานมากแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าไม่ต่ำกว่า 15 ปีแน่นอน กับคำว่า 360 องศา feedback หรือ 360 องศาประเมินผลงานนะครับ เป็นระบบที่เอาเข้าจริงๆเนี่ย อาจจะดีในเรื่องของแนวคิดวิธีการ นะครับ แต่ว่าอาจจะมีข้อจำกัดในการเอามาใช้จริงในทางปฏิบัตินะฮะ หลายองค์กรในบ้านเราเองก็พยายามเอามาใช้นะครับในอดีตที่จะหยิบเอา คือเขาเชื่อในมุมมองที่ดี แล้วก็หลักการที่ดีของระบบประเมินแบบนี้ก็คือมันน่าจะสร้างความเป็นธรรม สามารถที่จะมองเห็นมุมมองด้านต่างๆ ซึ่งผู้ประเมินหรือหัวหน้างานของพนักงานคนนั้นมองไม่เห็นนะครับ อาจจะเคยให้พนักงานคนนี้ไปประชุมที่อื่นไปติดต่อประสานงานกับคนนู้นคนนี้รอบข้างเนี่ยเขาก็เลยให้รอบข้างช่วยดูหน่อยช่วยประเมินหน่อย ซึ่งมันก็น่าจะเป็นธรรมกับคนทำงานมากขึ้นนะครับ อันนี้คือข้อดีของระบบมัน แต่พอเอาเข้ามาใช้กันจริงๆเนี่ย มันค่อนข้างยากเพราะว่าอะไร เพราะว่าคนเราบางครั้งไม่ต้องการให้คนอื่น คือโดยธรรมชาติของคนนะครับ ไม่ต้องการให้คนอื่นมาจ้องจับผิดหรือว่ามาประเมินหรือมาบอกเราว่าเราไม่ดีเรื่องอะไร แต่ในเรื่องของประเมินผลผมว่าไอ้เรื่องนี้สำคัญ ถ้าเราสามารถเปิดใจยอมรับในสิ่งที่มันเป็นข้อบกพร่องหรือข้อจำกัดเนี่ย มันจะทำให้การพัฒนาผลงานของพนักงานคนนั้นเนี่ยมันก้าวเร็วขึ้นได้เยอะทีเดียว ดังนั้นเรื่องของวัตถุประสงค์ของ 360 องศาเนี่ยพอเอามาประเมินจริงๆ เราคิดว่าน่าจะเกิดสิ่งที่ดี แต่กลับกลายเป็นว่าของจริงนี่กลายเป็นคนไม่ฟังกัน ไม่ยอมรับผลการประเมินซึ่งกันและกัน ไม่ยอมรับคนโน้นยอมรับคนนี้นะครับ รวมถึงถ้าให้ลูกน้องประเมินหัวหน้า หัวหน้าบางคนก็บอกรับไม่ได้ ทำไมลูกน้องมีสิทธิ์อะไรมาประเมินผมแบบเนี้ย หัวหน้าบางคนบอกไม่อะถ้าประเมินแบบนี้ต่อไปผมไม่อยู่ไม่ลาออกดีกว่า พอองค์กรเจอไม้นี้เข้าเนี่ยบางครั้งคนที่เป็นหัวหน้าคนนั้นหรือผู้จัดการคนนั้นเขาเป็นคนที่มีฝีมือดีอยู่แล้วนะฮะ ดังนั้นเขาก็เลยบอกโอเคงั้นเปลี่ยนกลับมาเหมือนเดิม ไม่ต้องก็ได้ 360 ไม่เอาละ ก็เลยทำให้ระบบมัน ไม่สามารถที่จะอยู่แล้วก็ใช้งานได้จริงในบางองค์กรนะครับ หรือยิ่งไปกว่านั้นนะฮะบางองค์กรพอใช้สักพักหนึ่งเริ่มเห็นช่องโหว่ของระบบ ก็มีการฮั้วกันนะฮะเช่นผมประเมินให้ลูกน้องพี่เนี่ย A หมดเลยนะอย่าลืมนะลูกน้องผมอ่ะพี่ก็ประเมินนะก็ต้อง A เหมือนกันนะกลายเป็นว่าระบบนี้มันก็ไม่ได้สร้างความเป็นธรรมอยู่ดีถูกไหมฮะไอ้เพราะไอ้ช่องว่างต่างๆตรงเนี้ยมันทำให้คนเราเนี่ยไปเอาช่องว่างเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในทางที่ไม่ค่อยถูกต้องนักสุดท้ายผลการประเมินออกมามันก็อีหลอบเดิมนะครับไม่ว่าจะใช้หัวหน้าหรือใช้360มันก็กลับมาเหมือนเดิมดังนั้นผมก็ถามว่าแล้วเราจะทำไปทำไม ดังนั้นองค์กรที่ใช้สำเร็จเนี่ยนะครับแล้วก็เอา วิธีการ360องศาดีกรีแบบนี้ไปใช้จริงๆส่วนใหญ่วัตถุประสงค์การใช้งานคือเอาไปประกอบการพัฒนาคนมากกว่าที่จะประเมินแล้วก็ให้คะแนนแล้วก็ไปบวกกับเรื่องของการให้รางวัล ดังนั้นถ้าเราจะเริ่มใช้จริงๆผมแนะนำว่าให้เริ่มจากการเป็น360องศา feedback กันก่อนดีกว่านะครับว่าให้คนนู้นให้ feedback มาโดยใช้ทำเป็นแบบทดสอบก็ได้ครับแบบประเมินก็ได้นะโดยที่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามันเป็นในมุมผลงาน KPI มันไม่ต้องให้คนอื่นประเมินก็ได้ถูกไหมครับเพราะว่าข้อมูลมันมีเก็บข้อมูลมาชัดเจนแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของมุมพฤติกรรมมากกว่าว่า พนักงานคนนี้แสดงออกพฤติกรรมตาม competency ขององค์กรได้ดีแค่ไหนบางครั้งให้นายคนเดียวประเมินลงมา feedback ลงมาเพื่อจะหาจุดที่ต้องพัฒนาเนี่ย บางทีเรามองไม่ทั่วก็เลยให้ลูกน้องเขาช่วยดูหน่อยซิให้เพื่อนเขาให้ลูกค้าช่วยดูหน่อยได้ไหมต่างๆมันก็จะครบรอบ360นะครับดังนั้นข้อมูลที่ได้พอเราทำประเมินแบบนี้ส่วนใหญ่เราก็จะแจ้งคนประเมินว่าเราทำเพื่อหาจุดที่จะพัฒนาคนคนนี้นะดังนั้นถ้าคุณเห็นว่ามีจุดไหนที่ยังบกพร่องอยู่ก็ใส่มาได้เลยตามคะแนนตามเนื้อผ้ากันเลยครับเพื่อจะได้เอาสิ่งเหล่านี้ไปวางแผนในการอบรมไปวางแผนในการที่จะพัฒนาเขาในปีถัดๆไปเพื่อให้เขาเนี่ยมีพฤติกรรมในการทำงานที่ดีขึ้นกว่านี้แต่จะไม่มีผลกับการประเมินผลงานจะไม่มีผลกับการขึ้นเงินเดือนหรือโบนัสเด็ดขาดพอเราทำแบบนี้เชื่อไหมครับว่าองค์กรส่วนใหญ่ได้ผลลัพธ์มาค่อนข้างดีทีเดียวก็คือคนประเมินกล้าที่จะใส่ข้อมูลลงไปนะครับในบางองค์กรช่วงแรกที่ยังกลัวๆกันอยู่เนี่ยก็อาจจะมีการเป็นประเมินแบบปิดชื่อไว้ก็ได้นะครับโดยที่คนที่ทำรู้นะครับหมายถึงว่า HR เนี่ยรู้ว่าใครเป็นผู้ประเมินแต่เจ้าตัวเนี่ยจะไม่ทราบแค่เพียงว่ามีกลุ่มคนอยู่กลุ่มหนึ่งจำนวนเท่านี้คนที่ให้ข้อมูล feedback เพื่อจะได้วางแผนในการพัฒนาพอเราพูดถึงการพัฒนาเนี่ยการยอมรับมันง่ายขึ้น แต่ว่ามุมมองของคนนอกมองคุณแบบนี้นะมุมมองของลูกน้องเขามองเรื่องนี้นะเพราะฉะนั้นปีหน้าผมจะหยิบเอาอันเนี้ยไปวางแผนหลักสูตรนะเพราะฉะนั้นปีหน้าคุณต้องไปเรียนเรื่อง leadership เพิ่มเรียนเรื่อง teamwork เพิ่มเพราะอะไรเพราะมันมีประเด็นเรื่องนี้อยู่โดยที่เราไม่ต้องเอาเรื่องนี้ไปผูกกับการให้รางวัลเนี่ยพนักงานจะยอมรับได้ ดีกว่าเยอะทีเดียวนะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ดังนั้นอย่าลืมนะครับ ถ้าเราต้องการจะหยิบเอาเรื่องของการประเมินแบบ 360 องศามาใช้กันจริงๆเนี่ย เบื้องต้น ให้ใช้เรื่องของการพัฒนาก่อน แล้วเมื่อไหร่ที่คนคุ้นเคยกับวิธีการประเมินมากขึ้นเรื่อยๆ เราอาจจะแบ่งบางส่วน มาใช้สำหรับการประเมินผลงานมากขึ้นก็ได้ แต่อาจจะไม่จำเป็นต้อง 360 ครบลูปวงกลมนะฮะ อาจจะเป็นสักครึ่งวงกลมก่อนก็ได้ ให้หัวหน้านี่แหละประเมินลูกน้อง แต่แทนที่จะมีแค่หัวหน้าเขาคนเดียว อาจจะให้ผู้จัดการฝ่ายอื่นที่ลูกน้องคนนี้เคยทำงานด้วยนะครับ เคยไปประชุมด้วย เคยประสานงานด้วยอย่างเงี้ยครับ ให้เขาลองช่วยประเมินด้วย หรือว่าให้ feedback มาก็ได้ ประกอบการประเมินของหัวหน้าเรา เราก็จะได้มุมมองในเชิงพฤติกรรมจากคนอื่นมากขึ้น ซึ่งตรงนี้มันก็จะช่วยทำให้การประเมินผลงานมันได้ ความเป็นธรรมนะฮะมากขึ้น สามารถจะเห็นมุมมองมุมอื่น ที่หัวหน้าโดยตรงของพนักงานคนนั้น มองไม่เคยเห็นหรืออาจจะไม่มองข้ามไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือคำแนะนำนะฮะ ดังนั้นองค์กรไหนอยากจะใช้ตรงนี้ ยืนยันนะครับว่าระบบเนี่ยมันเป็นระบบที่ดี ถ้าเราสามารถวางแผนทุกอย่างให้มันอยู่ใน วิธีการที่มันถูกต้องนะครับ แล้วก็กำหนดวัตถุประสงค์ของการใช้งานให้มันชัด โดยเน้นไปที่เรื่องของการพัฒนาคนก่อนเนี่ย มันจะทำให้ระบบนี้เกิดขึ้น แล้วเอามาใช้งานกับการบริหารทรัพยากรบุคคลในองค์กรของเราได้อย่างเต็มที่ตามเจตนารมณ์ของมันนะฮะ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ 360 องศานะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ